ผู้ชม แล้ว สวัสดีครับคุณผู้ช่อง Chicken Slayer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มผลไม้ปีศาจนะครับ มีงบอยู่ร้อยล้านนะตอนนี้เหลือเท่านี้แล้ว ไปซื้อเรือเนาะ เลยนะ โอเค มา ครั้งแรก จึ๊บ สีขาว <laughs> สีขาว โอ้ ผลผลนี้ก็เกลือ ดรอปดรอปเฮ้ย จะเอาไหมให้ให้ให้ ผลกาก ไปนะ เราสักสามครั้งก่อน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ โคตรเกลือ ขาวจ้ว โซะ เกลือ เกลือ อุ้ย เค็ม อุ้ย อุ้ย ศูนย์ โอ้ เกลือเลย เกลือ เกลือเกิน drop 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 ไปให้หมด drop ทิ้งครับ drop ทิ้ง ทิ้งมันเกลือครับมันเกลือ โคตรเกลือเลยอ่าสุ่มต่อสุ่มต่อ สุ่มต่อสุ่มต่อ ปึก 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 โอ้โห ปึกเฮ้ย สีเขียวออก ทำไมเริ่มไม่รู้สึกว่าไม่คุ้นคุ้มคุ้มแล้ววะ อ่าเราสุ่มต่อนะ ไอ้ ม่วงดี อ่าอ่า อ่า อ่าต้องไปหาหมอต้องไปหาหมอด่วนแล้ว คุณหมอครับ คุณหมอครับ เงินเหลือหกหกสิบล้านแล้ว อ๋อรู้สึก รู้สึกอยากอ้วก <laughs> รู้สึกถึงความเค็ม โคตรเค็ม หืม เค็มจัดเลย โอ้โหยโอ้โหยมันจะไม่ได้เลยเหรอวะ จะมารีวิวเนี่ย เฮ้ย วันนี้ถ้าผมสุ่มผลได้นี่ ผมก็จะเอามารีวิวเลยนะ เอ๊ะ เพราะยังไม่รีนะยังไม่รีเนี่ย ยัง ผลทองอยู่ แต่เงิน โอ้ ห้าสิบล้านแล้ว ขอเถอะ ขอ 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 ผมจะสุ่มแบบไม่ดูเลยเลยนะ มา ไปยาวไป ยาวไป ออกไหมจะออกไหม จะออกไหม จะออกไหม จะออกไหมหือ หือ มาดี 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 เท่าไหร่แล้ว อุ้ยสามสิบล้าน พอแล้ว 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 รู้สึกเค็มเกินไปแล้ว drop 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 โคตรเกลือ โอ้โหเฮ้ยรอรอดูอันนี้ดิ โอ้โห รู้สึกโคตรเค็มเลย โคตรพ่อโคตรแม่เค็มอ่ะ ใช่ไม่ได้ม่วงเลยตอนเนี้ยไม่ได้เลย อุ้ย เหลือสามสิบล้านแล้วอ่ะคลิกแล้วคลิกแล้วนะเหลือสิบล้านพอ สิบล้านพอ เฮ้ยเฮ้ย ผู้ชม แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว drop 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 ดิ drop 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 ดิ drop เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ม่วงอะไรเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ ว้าว เป๊ะ โอเคไปกลับกลับกลับไป ไปไป ไปไปรีวิวครับไปรีวิวกันไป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  ไปไปไป โหกินเหรอ ไปดีกว่าไป ไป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  ไปครับไปไปครับไป ไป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 นั่งเรือนั่งเรือนั่งเรือ นั่งเรือครับนั่งเรือ ไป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 อีมาถึงแล้วมาถึงแล้วไปไปเลย ไปเลยไปเลย วิ่งเลยวิ่งเลย เอ๊ะโอเป้ว่า อันนี้มีผลยาง <laughs> มาฮะ ถึงเวลาแล้วนะ อา ลี โอเค ดีแล้วดีแล้วนะสุดแล้วนะสุดแล้ว โอเปโอเป เรียบร้อย ไหนแรกคือรู้นะ อ่ะเรามารีวิวเลย skill แรก skill แรกคือ room นี่คือ room นะ skill X คือ หัวใจ <laughs> skill X คือหัวใจบีบ ให้ให้คืน ให้คืนเราไม่คืน แต่ skill ที่สองสี่นะ C C เป็นการ warp หรอใช่ C เป็นการ warp ว้าว คือการ warp V มีไหมมี แล้วมันมีมี skill ที่ต้องคู่กับดาบด้วยนะนี่ คือ X ครับ X คือต้องคู่กับดาบนะ ว้าวโหดเกิน เนี่ยคือแบบ โอพีเกิน รู้สึกมีความสุข ว้าว ว้าวดูนี่สิครับ ซีจำได้มันผ่านนี้ได้ด้วยนะเดี๋ยวปิดรูมก่อนปิดรูมไงวะ อ๋อไงปิดปิดปิด เรามาสร้างรูมตรงนี้นะรูม ลองฟันดูนะฟันดูนะเอ็ก ไม่ได้ว่ะอ๋อนี่ไง หมดแล้วหมดแล้วเงินหมดแล้ว โอ้เนี่ยฟันฟันแล้วก็วีใส่คนอื่นนะ ดูวี ว้าว ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย